ครับ ต่อไปก็จะเป็นการบริหารเอวส่วนหลังนะครับทำให้เป็นการปรับกระดูกหรือดัดจัดกระดูกด้วยตัวเองนะครับ
เอาโอเคครับ
บริเวณเอวหรือหรือกระดูกสันหลังส่วนล่าง วิธีการนอนหงายแล้วก็ชันเข่าอย่างนี้นะนะแล้วก็เข่าชันเข่าคู่นะให้
เท้าติดกันเหรอคะ
อาชิดกันเลยครับ แล้วทำอย่างนี้ บิดซ้าย ขวาสลับกันไป
ใช้แบบ
ลงสุดๆเลยเหรออาจารย์
ลงสุดๆเลยครับ สลับรู้สึกกระดูกสันหลังขยับไหมกรุบกรุบกรุบไหม
ต้องทำเร็วหรือช้าคะอาจารย์
ช้าๆอย่างนี้ โอเค สลับไปแล้วตัวเราจะต่ำลงเห็นไหมตัวมันจะเลื่อนต่ำลง ให้สุดเลยเห็นไหมตัวมันจะต่ำลงเนี่ยอาจารย์ต่ำลงแล้ว
อุ้ยกระดูกกรอบเลย
เห็นไหมนี่คือการปรับกระดูกคนที่ปวดหลังนะครับ ดีมากอย่างพวกเราเนี่ยบางทีปวดหลัง
ช่วยเหลือตัวเองใช่ไหมอาจารย์
ใช่ช่วยตัวเองได้แล้วสอนคน <laughs> ช่วยตัวเอง สอนแม่มันจะช่วยเหลือตัวเอง
สอนลูกค้า
อาจารย์ทำไมหนูมันไหลลงไหลลงต้อง
อ่ะถูกต้องมันไหลลงครับ
เออ
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ต้องไหลลง
ถูกต้อง
เพราะมันการบิดมันจะขยับตัวลงอย่างนี้
อาจารย์หนูมีอะไรจะบอกท่าเมื่อกี้น่ะท้องหนูท้องหนูร้อนมากเลยตอน
ร้อนเลยใช่ไหมอันนี้จะช่วยกระดูกสันหลังส่วนล่าง เป็นการป้องกันและรักษาพวกปวดหลัง
อือหือ
ส่วนล่างนี่ตั้งแต่กระดูกข้อไหนคะอาจารย์
แอล สี่ แอลหนึ่งถึง
L สี่
แอล ห้า
R L หนึ่ง L
นะ แอล หนึ่งถึง แอล ห้า นี่แหละ ถ้าทำบ่อยๆแล้วจะหายปวดหลัง
อ่าต่อไป
จริงเหรอ
ต่อ
ส่วนบนครับ
อาจารย์
ไปท่าที่สอง อยู่ท่านี้ก่อนนะ
จ้ะ
เอามือ อันนี้จะเป็นการปรับกระดูกสันหลังช่วงบนนะ เอามือประสานท้ายทอยอย่างนี้ในท่านี้ อยู่ท่านี้ก่อนแล้วชันเข่านะครับ ดูจานก่อนนะ ท่านี้เขาเรียกอะไร
เอ่อปลาดุกถ้าปลา
ท่าแท็กปลาดุกปลาดุกแท็ก
เออ
ปลาหมอแท็ก
<laughs>
ดูนะดูจานนะ บิดไปด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวมันจะยืดออกมาเอง ปึ๊บ
อ๋อ
อ่ะ บิดยกศีรษะนิดนึง
เออ
อ่ะ ทำไปนั่นยืด
หนึ่ง
สอง
โอ้ย
อ่า ถูกต้อง นั่นแหละ ยืดไป ถูกต้อง
โอ้ยถ้าปลาดุกลงน้ำร้อนเลย
ถูกต้องถูกต้อง
เออนี่แหละ
เออนั่นแหละอึ๊บ
วิชาธรบอกว่าปลาดุกบืนโคกเออ
อึ๊บยืดตรง ได้ไหมโอเค
โอ้ยดีอาจารย์
ปลาปลาดุกบืนตม
เอาใหม่ตอนนี้เราจะลง
ดีมากเลย
ตอนนี้ไปเร็วขึ้น ดูนะครับ บริหารส่วนล่าง อ่ะ ไป ไป
เร็วๆใช่ไหมอาจารย์
อ่า เร็วขึ้นได้ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ ลงไปล่าง เห็นไหม
ปลาดุกปลาดุกบินเอ่อบืนล่องล่องตม
อ่า กระดูกสันหลังส่วนล่างก็จะปรับ
เออตัวนี้ก็เอิ้นว่าปลาดุกบืนล่องตม
อาจารย์หนูจะตกเตียง
อ๋อ พอ แล้วก็ใหม่ขึ้น
อ่าต่อไป เออปลาดุกบืนโคกนี่เออปลาดุกบืนโคก
อีกที อ่าหนึ่งอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
เออ
อึ๊บ อึ๊บ อ่า
เออนั่นแหละปลาดุกบืนโคก
โอ้ยกระดูกหนูกรึบเลย
โอ้โหทั้งคอทั้งหลังไปหมดเลยกรอบแกรบกรอบแกรบ
นี่คือการจัดกระดูกด้วยตัวเอง
กระดูกหนูกรึบกับกรึบกับ
นั่นแหละแล้วการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงในข้อในกระดูกก็จะคล่องตัว
เออ
ก็จะลดอาการอักเสบ ลดการติดขัดของข้อนี่นะ ใช้ทั้งสอนคนไข้และตัวเราเองอ่ะควรทำนะ อันนี้
คนที่กระดูกเป็นเป็นแผงๆที่ไม่ค่อยขยับตัว
ถูกต้อง
ใช้ตัวนี้
ใช่ กระดูกยึดตัว
ได้
พอผมเจอเจอคนป่วยที่มีผมก็เลยวันนั้นไปคิดถึงท่าอาจารย์นี่แหละ
แข็ง นะ ปึ๊บเหมือนจัดกระดูกให้เขา
ใช่ไหม
วันนั้นปลาดุกมันบืนอยู่แบบไหนเนาะคิดไม่ออกโอ้ยโอ้พอพอก้มลงอย่างเงี้ยอาจารย์พอก้มลงปุ๊บ
แข็งเลย ตัวแข็ง
ไปทั้งตัวแข็งเลยคิดถึงโอ้ยปลาดุกบืนโขกบืนยังไงเนาะเนาะ
แข็งใช่ไหม
คิดวันนั้นอาจารย์ทำให้ดูแล้วแบบว่าตัวเอง
นึกได้เลยใช่ไหม
เออนึกได้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าการขยับตัวเอ็กซ์ไซส์ก็ไม่ได้ไงมันก็เจ็บ
เออ เออ
เราก็เลย ปลาดุกบืนโขกจังไหนเนาะ
อ่าต่อไป
โอเค
อ่า ต่อไปเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างแล้วก็เป็นการยืดสะโพกนะครับ
อ่า